เรือ นี่แหละ โคน
เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนได้ทำคลิปต่อไป ช่วย Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หายว่าลิดเปล่านัด
หรือล่ะเพื่อนก็ควันแล้ว ควันตุ่มไปแล้วก็ก่อนนะคะก็ไปใช้นะ นี่หยกกล้วยได้วะ กล้วยเตือนว่ากล้วยตานี่กล้วยตานี่ว่ากล้วยเตือน
นี่คือลำต้นของกล้วยตานีนะคะ จะมีลำต้นที่ใหญ่มากเหมาะแก่การ นำไปให้อาหารสัตว์ แล้วก็หยวกกล้วยก็กินได้นะคะ แล้วก็ใบเราสามารถเอาไปห่อขนมได้ บ้านเราอะค่ะ ก็เรียกว่ากล้วยพังลา
บันบัน บัน ก็มีวิธีแนะนำการปอกหยวกกล้วย ได้ก็ดีนะคะ ไม่เจ๋อ้วนต่ำเลยนี่ เป็นไม้นี่ มองว่างนะคะเบ็ดปลากลุ่ม มันแน่น น้อยอ่ะ ติด ว่าง นี่ พอกวนได้ร่องโจรแล้วมันมีคูน กับปลายแต่ก็บอกว่า หยวกกล้วย ใช้ได้จากยอดถึงโคนเลย เต้นไม่จบ ยังจบอ่อนๆ เรามาเอา กับกล้วยออกกันดีว่านะ ทำเป็นไม่เป็นเนี่ยอ่อนแรก พันก่อน ปิดเยอะ นี่คือกัน นักมวยบางคนมันจัดหรือวะ นี่เบ็ดปลายังไม่ปล่อยออกเลย นี่นะ โอ้หลายตีนะ วางกันนะเว้อเบ็ดปลายบาดป้าเตียง โอเค นี่เราก็มาลิด หรือว่าปอก ปลาไม่กลมด้วยเห็นไหมแรงวะ ตำไม่ใจเป็นนี่ใจว่าตำแต่ว่าอยากตำนี่ว่าเล่นี่ โยลบมาโยบ้านแล้ว มันต้องตำเป็นมันใจมันยากนี่ เสียจ้าจังนะ นี่คือหยวกกล้วยที่เรา บันเจ็ตถึงกับควันเอากาบมันออกกันเนี่ยเป็นหยวกนี่อาจจะยังแก่ๆอยู่เลยเดี๋ยวก่อนไปออกไหม นะคะ เดี๋ยวนะ อันดับแรกก่อนที่เราตัดหยวกกัน ต้องปึ้งว่า ต้นกล้วยอะค่ะ มันมียาง ยางนี่มันทำให้ดำหรือจักไม่ออกนี่ ทำกับเสื้อก้าวเลยนะเมตุบเละเมตุบเละ นี่แต่ไม่เปลือยกันนี่มันคือ ยูนิฟอร์มชุดเก็บยางของแอนเองค่ะไม่ต้องกลัวว่ามันนี่ดำไว้เลยนะคะนี่ นี่ นี่ เรือ เรือ ยอดอ่อนวะ เราไปโบว่ะแม่ว่าเนี่ยแม่เจอว่าแม่เนี่ยเห็นได้ยอดอ่อนแล้วฉันว่าแล้วไว้เอาโคนโคนอะไรคือเตอ่อน หรือล่ะ เข้าใจผิดตลอด ฝันไม่เหลาโบจริงเห็น เต้นไม่จบ ยังจบ นี่แหละ โคนมัน อร่อย กลับออกก่อนดีว่านะ ควันไม่เหนื่อยแรง เหนื่อยกลับ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นกาบเอากาบมันออกก่อน ควันเวลาควันไม่เหนื่อยแรง มันคนเราว่างอีใดประสบการณ์ มันต้องโบก่อนนะ ตอนเด็กๆไม่เคยได้มาแลกว่าก็ควันหรือออกหรือ พอตอนเต้านี่เลยอยากรู้ขึ้นมา พอตามเองหรือล่ะ ใจมันนายนะ เนี่ยค่ะกลับมันสลับไปสลับมา แกออกไง แกออกไง บ้านให้ดีไม่ออกเลยเดียว มันดีไงวะ ง่ายๆเนี่ยบ้าบะลัง บะ ก็ออกเลยควันรู้ทีเดียว ปลาไม่รุดออก พ้นของการไม่ค่อยเวิร์กเอาวันนี้ ไม่ค่อยมีแรง แกะดิ อ่อนเจ๊กเจ๊กอ่อนเงียบเงียบอ่อนจริงๆคือ โคนนะคะ ไม่ใช่ยอด ไป กาเหล็กเดียวจากที่เราได้หยวกกล้วยแก่ไปนะคะเพราะเราคิดว่ายอด เป็นหยวกกล้วยอ่อนมันไม่ใช่ค่ะ มันมาจากโคน เมื่อกี้ตัดมาแล้วมันใหญ่เกินเลยต้องแกะออก นี่อาจจะต้องแกะเลยค่ะ ต้องแกะออกเลย มันจะได้อ่อนๆวันนี้เราก็จะมาทำเมนูนะคะเมนูที่ ได้มาจากหยวกกล้วยที่เพื่อนก็ตัดตุ่มไป ตัดตุ่ม ไป ทำกระทงอะค่ะ